ตอนที่ 975 ฉันจะฆ่าตัวตาย จัดพิมพ์โดยบิก เมื่อเทียบกับเมื่อคืนก่อนคืนนี้มีผู้เข้าแข่งขันเหลืออยู่ไม่มากนักในบริเวณพักผ่อนของผู้เล่นและ4พื้นที่เดิมได้ถูกยกเลิกถูกแทนที่ด้วยแผนที่จับคู่น็อกเอาท์64 อันดับแรกที่ว่างเปล่า ผู้เข้าแข่งขันถูกรวบรวมโดยเจ้าหน้าที่ของผู้จัดงานใกล้กับกลุ่มน็อกเอาท์64 อันดับแรกและเจ้าหน้าที่ของผู้จัดงานได้อธิบายกฎกติกาถัดไปของเกมให้ทุกคนฟัง อย่างไรก็ตามการแข่งขันระดับนานาชาติระดับโลกมักมีอุปสรรคด้านภาษา สมาชิกส่วนใหญ่มาจากทั่วทุกมุมโลก แต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะมอบหมายนักแปลให้กับผู้เล่นทุกคน ผู้จัดงานจะจัดเตรียมการแปลเป็นภาษาอื่นที่ใช้กันทั่วไปเพียง2ภาษาเท่านั้น หากคุณไม่เข้าใจทั้ง3ภาษาคุณก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆ พ่อมดผู้รับผิดชอบสุนทรพจน์รู้ดีว่าความอดทนของทุกคนมีจำกัดและเขาใช้เวลาเพียง4ชั่วโมงเท่านั้นในการจบประเด็นสำคัญ เมื่อทุกคนใจร้อนที่จะรอเขาก็ขอให้ทุกคนเริ่มเข้าแถวและจับฉลากตามปกติ เพื่อให้การแข่งขันค่อนข้างยุติธรรม ทางผู้จัดงานจะต้องจับฉลากหมายเลขของผู้เล่นเอง โดยหมายเลขที่จับได้จะเป็นหมายเลข และผู้เล่นที่จับได้จะเป็นผู้เล่นนั้น ไม่สามารถตำหนิได้จากการโกงหรือปัญหาอื่นๆสิ่งที่ผู้จัดทำได้มากที่สุดคือจัดหาบุคลากรมาช่วยผู้เข้าแข่งขันวางหมายเลขที่จับฉลากลงในผังการจับคู่แบบน็อกเอาท์64 อันดับแรก ด้วยความช่วยเหลือของมือปราบมารผู้เข้าแข่งขันทุกคนเข้าแถวอย่างมีสติและก้าวไปข้างหน้าเพื่อจับฉลาก ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆที่ไม่เข้าใจก็ดูงงๆเหมือนกัน แต่เมื่อเห็นทุกคนเข้าคิวก็เข้าแถวจับฉลากกันทุกคนไม่ใช่เรื่องยากที่จะเข้าใจ ไม่นานก็ถึงคราวของอัลเบิร์ตหมายเลขของเขาคือ 21 ขณะที่อัลเบิร์ตเดินจากไปและกำลังจะมอบป้ายทะเบียนให้กับแม่มดที่รับผิดชอบในการกรอกชื่อของทุกคน จู่ๆพ่อมดในทีมก็หยิบไม้กายสิทธิ์ของเขาออกจากกระเป๋าเสื้อคลุมของเขาแล้วชี้ไปที่แม่มดที่อยู่ตรงหน้าทุกคน ดูเหมือนว่าอัลเบิร์ตกำลังวางแผนที่จะทำอะไรบางอย่าง คุณกำลังทำอะไรอยู่ เอาไม้กายสิทธิ์ของคุณออกไป มือปราบมารที่รับผิดชอบในการรักษาความสงบเรียบร้อยสังเกตเห็นพฤติกรรมที่ผิดปกติของผู้เล่นบางคนจึงเพิ่มความระมัดระวังทันที เขาดึงไม้กายสิทธิ์ออกมาและตะโกนในเวลาเดียวกัน เขาพร้อมที่จะดำเนินการเพื่อหยุดพฤติกรรมเบี่ยงเบนที่เป็นไปได้ของคู่ต่อสู้เสมอ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าพ่อมดจะไม่ได้ยินคำพูดของมือปราบมาร แต่เขากลับหยิบไม้กายสิทธิ์ออกมาแล้วยิงแสงสีเขียวเจิดจ้าไปที่อัลเบิร์ตโดยตรง การเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันนี้ทำให้ทุกคนรอบตัวเขาตกใจ ไม่มีใครคาดหวังว่าจะมีคนกล้าพยายามลอบสังหารผู้อื่นที่นี่ โอ้พระเจ้าหัวของเขาติดอยู่ที่ประตูเหรอ มือปราบมันตอบสนองอย่างรวดเร็วเกือบจะทันทีที่พ่อมดใช้อวาดาเคดาฟรากับชายหนุ่มตรงนั้นพวกเขาก็ยกไม้กายสิทธิ์ขึ้นและใช้คำสาปอันน่าทึ่งกับพ่อมดและปราบเขาจนหมดสิ้น หลังจากที่ไฟเขียวในป่าหายไปทุกคนก็ฟื้นจากอาการช็อกและอยู่ห่างจากพ่อมดเพราะกลัวว่าจะถูกมองว่าเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดหรือมีส่วนร่วมในการต่อสู้และประสบภัยพิบัติที่ไม่สมควร เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ชายผู้โชคร้ายคนนั้นทำอะไรในโลกนี้เพื่อให้สมควรได้รับความโกรธเคืองจากสวรรค์และผู้คนที่จะลอบสังหารเขาทุกคนต่างดีใจในใจที่ไม่ใช่พวกเขาที่ถูกโจมตี สิ่งที่ทำให้พวกเขาประหลาดใจก็คือชายหนุ่มยังไม่ตาย ใช่แล้วพ่อมดที่ถูกโจมตีอย่างกระทันหันนั้นยังไม่ตายในช่วงเวลาวิกฤตดูเหมือนว่าเขารู้สึกว่าชีวิตของเขาถูกคุกคามทันใดนั้นเขาก็กระโดดไปด้านข้างและเขาก็สามารถหลบหนีได้โดยบังเอิญ มันช่างเหลือเชื่อ เคดาฟราของอวาดาล้มเหลวโดยระเบิดไฟสีเขียวจำนวนหนึ่งลงบนพื้นจากนั้นก็หายไปราวกับว่าไม่มีใครเคยใช้มัน อัลเบิร์ตลุกขึ้นจากพื้นด้วยความกลัวยกไม้กายสิทธิ์ขึ้นและเรียกโล่หนามาข้างหน้าเขา จากนั้นเขาก็ค่อยๆถอยออกไปด้านนอกเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกโจมตีอีกครั้ง การเปลี่ยนแปลงที่นี่รวดเร็วมากจนไม่มีใครสังเกตเห็นมุมปากของเขาที่ยกขึ้นเล็กน้อย หากใครก็ตามตรวจสอบไม้กายสิทธิ์ของผู้โจมตีพวกเขาจะพบว่าไม้กายสิทธิ์ของผู้โจมตีนั้นแท้จริงแล้วทำจากไม้แอปเปิลและขนหางยูนิคอร์น การใช้ไม้กายสิทธิ์นี้เพื่อร่ายอวาดาเคดาฟราและสังหารใครสักคนนั้นช่างน่าขบขันจริงๆ เพราะทั้งสองอย่างรวมกันหมายความว่าไม่เหมาะกับการใช้มนต์ดำ ไม่ว่าจะเป็นไม้แอปเปิลหรือขนหางยูนิคอร์นก็ไม่เหมาะกับการใช้มนต์ดำ แน่นอนหากพวกเขาตรวจสอบอย่างรอบคอบ พวกเขาจะพบว่าไม้กายสิทธิ์นั้นไม่ใช่ของเขา และไม้กายสิทธิ์ของคนอื่นนั้นใช้ยากกว่ามาก และพวกเขาก็ร่ายคาถาอย่างเงียบๆเพื่อที่จะจินตนาการถึงพลังได้ แม้ว่าตอนนี้อวาดาเคดาฟราจะดูทรงพลังมากก็ตาม แต่มันสามารถฆ่าพ่อมดได้หรือไม่นั้นอาจเป็นอีกคำถามหนึ่ง หากคนอื่นสังเกตดีๆตอนนี้พวกเขาคงจะค้นพบว่าก่อนที่ผู้โจมตีจะหยิบไม้กายสิทธิ์ของเขาออกมาและใช้คำสาปสังหาร อัลเบิร์ตก็กระโดดไปด้านหนึ่งและหลีกเลี่ยงคาถาล่วงหน้าแล้ว เขาไม่เคยต้องการที่จะพยายามจับอวาดาเคดาฟราด้วยใบหน้าของเขาไม่ต้องพูดถึงการทำให้ตัวเองตกอยู่ในอันตราย ดังนั้นอวาดาเคดาฟราจึงถูกใช้ตามธรรมชาติหลังจากที่เขาหลีกเลี่ยงมัน แน่นอนว่าไม่มีใครสนใจเรื่องนี้ เนื่องจากห้องรับรองของผู้เล่นอยู่ในความสับสนวุ่นวายอยู่แล้ว และทุกคนต่างระวังผู้อื่นที่อยู่รอบตัวพวกเขา เพราะกลัวว่าคนโง่อีกคนจะดูเหมือนโจมตีพวกเขา หรือพวกเขาจะได้รับผลกระทบจากคาถาโดยไม่ได้ตั้งใจ เงียบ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 ไม่มีอันตรายอีกต่อไปมือปราบมารตะโกนเสียงดังกลัวว่าจะมีการจลาจลที่นี่พวกเขาล้วนเป็นพ่อมดที่สามารถเข้าสู่อันดับ 64 ได้พวกเขาเหนือกว่าพ่อมดส่วนใหญ่ในการดวลมากเป็นการจลาจลพวกเขาทั้งหมดจะล้มลง เพื่อแสดงความไม่พอใจมือปราบมารคนแรกที่เข้าหาอัลเบิร์ตด้วยไม้กายสิทธิ์จึงถูกเขาแขวนไว้บนผนังโดยตรง วางไม้กายสิทธิ์ของคุณลงแล้วอย่าชี้มันมาที่ฉันเสียงของอัลเบิร์ตเย็นชาเล็กน้อยจนกระทั่งมือปราบมารคนที่สองถูกแขวนไว้อย่างเรียบร้อยบนผนังในที่สุดมือปราบมารก็เลิกใช้ไม้กายสิทธิ์และเต็มใจที่จะทำเช่นนั้นทำตามเขาพูดดีๆในที่สุดอารมณ์ของทุกคนก็ต้องใช้เวลาพอสมควร แน่นอนว่าเหตุผลมากกว่านั้นคือพวกเขาไม่ใช่คนที่ถูกลอบสังหาร เพื่อความปลอดภัยของทุกคนพ่อมดทุกคนจะถูกขอให้เก็บไม้กายสิทธิ์ไม่เช่นนั้นจะถือว่าทำไม่ดีและจะได้รับการยกเว้นจากการแข่งขันโดยตรง แน่นอนว่าการลอบโจมตีไม่ใช่ปัญหาของอัลเบิร์ตเลยแต่เป็นปัญหาของผู้จัดงานเพราะอัลเบิร์ตไม่รู้จักคนตรงหน้าเลย คุณไม่รู้จักเขาจริงๆเหรอ ให้ตายเถอะฉันจะรู้จักเขาได้ยังไง อัลเบิร์ตจ้องไปที่มือปราบมารอย่างไม่พอใจและบ่นเป็นภาษาสเปนสมองของคุณติดอยู่ที่ประตูหรือเปล่า คุณมาถามฉันจริงๆแล้วทำไมคุณไม่ปลุกไอ้สารเลวนั่นแล้วอาเจียนให้เขาล่ะเจนย่าถามเขาอีกครั้งทำไมเขาถึงอยากจะฆ่าฉัน โอ้คุณพูดถูกมือปราบมารรู้สึกเขินอายจริงๆแล้วพวกเขาต้องการหลบเลี่ยงความผิดหากนี่เป็นการลอบสังหารที่เกิดจากความขุ่นเคืองส่วนตัวพวกเขาก็ไม่สามารถตำหนิปัญหาด้านความปลอดภัยของผู้จัดงานได้แต่ถ้าไม่ใช่แสดงว่าเป็นปัญหาของผู้จัดงานอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคุณต้องการจัดการแข่งขันวิซาดิ้งดูเอลระดับนานาชาติต่อไปเรื่องแบบนี้จะต้องได้รับการจัดการอย่างดีคนที่ตรงหน้าคุณยังคงเป็นอัจฉริยะที่มีชื่อเสียงดังนั้นอย่าทำให้เขาขุ่นเคืองถ้าทำได้ คำถามเมื่อกี้นี้มันเกิดจากนิสัยล้วนๆและฉันก็อยากจะโยนความผิดออกไป คุณพูดถูกเรื่องนี้เป็นปัญหาจากฝ่ายเราจริงๆมือปราบมารแก้ไขทัศนคติของเขาอย่างรวดเร็วเราจะสมัครใช้เวริทเซรั่มเพื่อทรมานเขาและให้คำตอบที่น่าพอใจแก่คุณ ทุกคนประหลาดใจที่เห็นผู้จัดงานยอมแพ้พวกเขายังมองไปที่มือสังหารที่ถูกมัดติดกับเก้าอี้ด้วย ผู้ชายคนนี้ถูกควบคุมโดย Imperius Curse หรือเปล่าฉันได้ยินมาว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นที่บานาบูสบาร์วันนี้มีคนไปเพื่อแก้แค้นจากพ่อมดแห่งความมืดฉันจำได้ว่าชายคนนี้อาศัยอยู่ที่นั่นด้วยบางทีเขาอาจจะเป็นคนนั้น ในเวลานั้นเขาถูกควบคุมโดยคำสาปอิมพีเรียสผู้แข่งขันที่อาศัยอยู่ในบานาบาสบาร์กล่าวว่าท้ายที่สุดแล้วคนธรรมดาจะไม่โง่พอที่จะลอบสังหารพ่อมดที่นี่เว้นแต่เขาจะถูกควบคุมโดยใช้คำสาปอิมพีเรียส ฟังดูไร้สาระแต่มีบางอย่างเกิดขึ้นที่บานาบูสบาร์วันนี้และยังไม่พบฆาตกร ก่อนที่ทุกคนจะคิดถึงสาเหตุของการลอบสังหารพวกเขาพบว่าพ่อมดที่ถูกมัดไว้กับเก้าอี้ได้หายตัวไป เกิดอะไรขึ้นเขาเป็นยังไงบ้าง ให้ตายเถอะมันเป็นกุญแจรถไม่มีทางที่จะปรากฏตัวที่นี่ได้ เมื่อเห็นเป็ดที่ปรุงสุกบินหนีไปใบหน้าของมือปราบมารก็ดูน่าเกลียดพวกเขาตระหนักว่าพวกเขาถูกปฏิบัติเหมือนคนโง่และเล่นกลกับพวกเขาอย่างโหดร้าย มาเล่นเกมกันก่อนเถอะฉันได้แจ้งกระทรวงเวทมนต์ในสเปนแล้วและพวกเขาจะส่งบุคลากรไปจัดการเรื่องนี้ โดยธรรมชาติแล้วผู้จัดงานไม่อยากให้เกมต่อไปหยุดชะงักไม่เช่นนั้นพวกเขาจะไม่รู้ว่าพวกเขาจะสูญเสียเงินไปเท่าไหร่ซึ่งคงอึดอัดยิ่งกว่าการฆ่าพวกเขาเสียอีก ในขณะนี้ในสวนสาธารณะห่างไกลนอกชานเมืองลูเซียสมันฟอยกำลังจ้องมองนาฬิกาพกในมืออย่างกระวนกระวายใจ เขากำลังรอข่าวอยู่ เมื่อเข็มนาฬิกาของนาฬิกาพกของเขาหยุดเดินตอนเที่ยงคืนลูเซียสมันฟอยก็ปิดนาฬิกาพกของเขาแล้วใส่กลับเข้าไปในกระเป๋าหยิบไม้กายสิทธิ์ออกมาแล้วชี้ไปยังตำแหน่งที่กุญแจปรากฏ ช่วงเวลาต่อมาดูเหมือนจะเกิดการบิดเบี้ยวเล็กน้อยในความมืดและร่างหนึ่งผูกติดกับเก้าอี้ก็ปรากฏขึ้นในอากาศและล้มลงกับพื้นอย่างแรงคนที่ถูกมัดไว้กับเก้าอี้ก็ล้มลงอย่างแรงแต่เขาไม่เคยตื่นเลย หลังจากแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่รอบๆแล้วลูเซียสมันฟอยก็อดไม่ได้ที่จะถอนหายใจด้วยความโล่งอก หากบุคคลหนึ่งถูกจับได้หมายความว่ามีบุคคลนั้นมีแนวโน้มที่จะดำเนินการมากที่สุด เขาก้าวไปข้างหน้าทันทีและใช้คาถาช่วยชีวิตเพื่อปลุกคู่ต่อสู้จากอาการโคม่า คาร์เตอร์สำเร็จไหม มันฟอยตบแก้มอีกฝ่ายอย่างแรงปลุกชายที่ง่วงนอนตรงหน้าให้ตื่นขึ้นมา หยุดนะชายคนนั้นพึมพำ ทำสำเร็จหรือเปล่ามันฟอยถาม พ่อมดแห่งความมืดชื่อคาร์เตอร์เงียบไปครู่หนึ่งก่อนที่จะตอบว่าฉันไม่รู้ ไม่รู้สายตาโกรธเกรี้ยวของมันฟอยดูเหมือนเขาต้องการจะฆ่าใครสักคนคุณบอกฉันจริงๆแล้วคุณไม่รู้เหรอ ฉันใช้อวาดาเคดาฟรากับมัดบลัดสำเร็จแล้วแต่ฉันก็ถูกมนต์สะกดจนสลบไปเช่นกันฉันไม่เห็นว่าชายคนนั้นตายแล้วหรือไม่คุณควรจะรู้ดีว่ามือปราบมารเหล่านั้นไม่ใช่คนงี่เง่าพวกเขาเป็นปฏิกิริยารวดเร็วมากทำให้ฉันล้มลงได้เกือบหลังจากที่ฉันใช้คาถาแล้วพ่อมดแห่งความมืดคาร์เตอร์พูดอย่างไร้ความรู้สึกราวกับว่าเขาไม่พอใจกับท่าทีของลูเซียสมันฟอยและวิธีที่เขาตื่นขึ้นฉันพยายามอย่างเต็มที่แล้ว การป้องกันจากภายในแน่นหนามากฉันโชคดีที่ไม่ถูกมือปราบมารเหล่านั้นฆ่าโดยตรง ให้ตายเถอะลูเซียสอยากจะฆ่าอีกฝ่ายแต่สุดท้ายเขาก็ไม่ทำอย่างนั้นเขาตัดเชือกของอีกฝ่ายออกและเตือนว่าเราต้องออกจากที่นี่ทันที ลูเซียสมันฟอยไม่กล้าอยู่ที่นี่อีกต่อไปและพร้อมที่จะหลบหนีทันทีส่วนแผนจะสำเร็จหรือไม่เขาก็ไม่สนใจอีกต่อไป เพราะเขารู้ดีว่าเขาไม่มีโอกาสถ้าเขาไม่วิ่งหนีเขาอาจถูกปราบมารชาวสเปนขัดขวางแล้วเขาก็ไม่สามารถหลบหนีได้จริงๆเขาไม่เคยประเมินอำนาจของกระทรวงเวทมนต์ต่ำเกินไปไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพวกเขาที่จะตามล่าหาสถานที่แห่งนี้ลูเซียส มัลฟอยซึ่งมักจะติดต่อกับกระทรวงเวทมนต์ของอังกฤษย่อมรู้สิ่งเหล่านี้ดีกว่าคนส่วนใหญ่ ไม่นานหลังจากที่ลูเซียส มัลฟอยนำคนของเขาล่าถอยทีมมือปราบมารจากกระทรวงเวทมนต์ของสเปนก็มาถึงสวนสาธารณะและเกือบจะสกัดกั้นพวกเขาไว้ ฉันคิดว่าเขาต้องตายแน่เลือดสีโคลนนั้นไม่มีใครสามารถหนีจากเคดาฟราของอวาด้าได้ในระยะใกล้ถ้าผู้ชายคนนั้นไม่ตายก็ควรอยู่ห่างจากเขาพ่อมดแห่งความมืดคาร์เตอร์เอื้อมมือไปหามาฟูสำหรับเงินให้สิ่งที่ฉันสมควรได้รับ คุณไปส่งข้อความถึงคนอื่นๆเพื่อขอให้พวกเขาละทิ้งแผนการล่าถอยชั่วคราวมันฟอยเพิกเฉยต่อการเคลื่อนไหวของคาร์เตอร์และก่อนที่จะใช้กุญแจดังกล่าวเพื่อออกจากสเปนเขาก็ออกคำสั่งให้คาร์เตอร์ว่าให้ทุกคนถอยกลับไปอังกฤษตามคำสั่งของคาร์เตอร์เส้นทางเดิมและอย่าตามมือปราบมันตรงหน้า ฉันต้องการไม้กายสิทธิ์พ่อมดแห่งความมืดพูดและเมื่อใดฉันจะได้เรือเกลเลียนที่เหลือ ไม่มีไม้กายสิทธิ์อีกเหรอมันฟอยเตือนแกไปฆ่าคนที่ควบคุมโดยปีเตอร์เพติกรูส่วนเรือเกลเลียนของคุณถ้าเลือดสีโคลนตายฉันจะให้ไม้กายสิทธิ์แก่คุณอีกฉันจะให้คุณ500แกลเลียน คุณไม่สามารถให้มันล่วงหน้าได้คาร์เตอร์กล่าว มันฟอยไม่ตอบและเดินออกไปโดยใช้กุญแจประตูที่เขาเตรียมไว้ล่วงหน้า หลังจากที่มันฟอยจากไปแล้วจู่ๆคาร์เตอร์ก็ไร้สีหน้าและปรากฏตัวตรงไปยังตรอกห่างไกลที่อยู่ไม่ไกลจากเขา มีร่างหนึ่งยืนนิ่งเงียบๆพ่อมดแห่งความมืดคาร์เตอร์ไม่ได้หันกลับมามองแต่ร่างของเขาสั่นเล็กน้อยแล้วเขาก็เดินออกจากตรอกแล้วหายตัวไป คุณไม่สามารถโลภเกินไปได้ร่างนั้นมองไปที่ร่างที่จากไปของพ่อมดแห่งความมืดคาร์เตอร์แล้วบ่นว่าการแสดงกำลังจะเริ่มต้นแล้วซิเรียสอย่าทำให้ฉันผิดหวัง เมื่อสักครู่นี้อัลเบิร์ตได้ล้มพ่อมดแห่งความมืดทั้งหมดที่กระจัดกระจายอยู่รอบๆที่กำลังเตรียมจะสร้างปัญหาอย่างเงียบๆพวกเขาไม่ใช่ผู้เสพความตายและมินเนี่ยนบางตัวที่ถูกคัดเลือกโดยผู้เสพความตายก็มีความแข็งแกร่งไม่แพ้กันน่าเสียดายที่พวกเขาไม่ค่อยระมัดระวังนักอัลเบิร์ตใช้คำสาปปลอมตัวแอบเข้ามาหาพวกเขาโดยไม่รู้ตัวและถูกเขาหมดสติไปทันทีคำสาปก็ถูกวางลงทั้งหมด สำหรับผู้เสพความตายทั้งสี่รวมตัวกันอัลเบิร์ตไม่ได้แต่ต้องพวกเขาส่วนใหญ่เป็นเพราะมันง่ายที่จะสร้างปัญหาเมื่อพวกเขาไม่สามารถลอบโจมตีได้ นั่นคือของขวัญที่เขาทิ้งไว้ให้กับซีเรียสเพื่อเป็นรางวัลจากการช่วยเขาวางเดิมพัน อัลเบิร์ตจะไม่บอกว่ามันเป็นเพราะมันลำบากสำหรับพวกเขาทั้งสี่คนในการแก้ปัญหา แม้ว่าคุณจะได้รับคะแนนประสบการณ์ 200 คะแนนจากการเอาชนะพ่อมดแห่งความมืดทุกคน แต่คะแนนก็ยังเท่าเดิมดังนั้นส่วนที่ยากจึงเหลืออยู่ตามธรรมชาติ คำสั่งของฟีนิกซ์ ใครเป็นคนทำให้ Order of the Phoenix เป็นคู่ต่อสู้ของผู้เสพความตาย